ตอนนี้เรากำลังจะไป กินไอติมฟรีของดิว ข้างล่างข้างล่างนี่ ไปกันต่อเลย
กูจะถือแบบนี้แหละถ้าพวกมึงไม่อายอุ้ยเสื้อตัวนี้สวย
กูไม่อายหรอกคนที่อายก็คือมึงตอนนี้
กูไม่อายนะเพราะว่า
ไม่มันคือเรื่องปกติโซเชียลแคม
ไม่คือกู กูถ่ายมึงไงเพราะฉะนั้นกูจะอายทำไมอะ
โน่นี่น่ารักอ่ะ
ไปไหนอะ
ไปทางนี้ไปทาง
โนเกีย ทำอะไรโนเกีย โนเกียทำอะไร
เดินไง
มึงกูรู้สึกอะ
ฮะรู้สึกอะไร
กูเฮียอะไรเนี่ย
ไอดิวแบบแบบมนุษย์ป้า
เขาจะคิดว่าเป็นคนดังนะ
นางกี่โมง เมื่อกี้ดิวพูดอะไรนะกูอย่าทำโอลิเฟ
เหมือนคนแบบไม่เคยมาห้างมาคุยดูอยู่ได้แล้วกูอายคน
คือมึงถ่ายได้จะแบบ
อีเดียวหยุด
ชนกู
อีหยุดอี มึงเขามอง
รูปออกมาจะเป็นระบบไม่เผื่อมีคนมาขอเราถ่ายรูปไงแบบคนดัง เสียงดัง พี่โจ
กูก็อีเดียวหยุดตาย
มือแล้วว่า พี ดี พี เอ นะไปถ่ายตึกคนอื่น
ไม่เดี๋ยวกูไปเบอร์
ไม่ลง ดูนมไม่ดูดิ มึงใหญ่มาก
ไม่เดี๋ยวกูไปเบอร์หน้าให้
มึงดูนมมันดิ
นี่มันจะระเบิดปะ เข้าไปรีวิวดองกี้กันไอเกียพูด
เข้าไปรีวิวดองกี้กันค่ะ
แล้วก็ปุ้ง
ปุ้ม
ปุ้ง ปุ๊บเร็ววับ อันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ใช่ไหม
มือคนมองเต็มเลย
ใช่ไหม ไม่อยากมีใครก็เรา
มันมันเป็นเรื่องปกติปกติปกติคนเขาชอบถ่ายคลิปกันอย่างนี้แหละ
คุณกำลังจะทำคอนเทนต์
มึง
ชัดเจนเลยค่ะนี่นะคะญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นมาก
ส้ม
ก็นี่ไงภาษาญี่ปุ่นเต็มเลย
จีน
เอ้า
จีนอะไรโอ้จีน
จีน
จีน
อันนี้อ่านว่าชานะคะสา
มึงสองคนพูดพร้อมกันว่าไปดู EVEANDBOY กัน
มาอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้
ยืนตรงนี้แหละ
ไม่จะเอาแม็กก่อนพาไปเอาแม็กก่อนน่ะ
พูดก่อน
พาไป
ไม่เขาไม่ให้เอาของกินเข้า
รับแม็ก
EVEANDBOY ค่ะเอาเร็วๆ
ก็ไปอีเวนต์บอยก่อน
เออ เร็วพูด ไปดู EVEANDBOY กันแล้วก็กระโดด
ต่อไปเราจะ ต่อไป
ไปหนึ่งสองสามไปเอาอีก
มานี่แหละ
ไปดูใช่ไหมหนึ่งไปดู EVEANDBOY ที่เกาหลีกันค่ะไปเลย
อีเวนต์บอยกัน
ถึง ไป
เคยเห็นอันนี้ป้าที่
เอาไปลองยิบลิฟโฟยูทูให้หน่อยดิลิฟโฟยูทู
มึงเคยเห็นนี่ป้าที่มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบอันนี้ก็อันนี้อะไรวะถั่วงอกอันนี้ก็แก่อะไรแบบนี้ ไม่เคยเห็นหรอ
เฮ้ยไอ้เกียร์ เกียร์
เลยอ่ะ โอ้ย glitter น้ำพร้อม
What is that?
glitter
อะไรอ่ะ นี่ด้วยด้วยฉีดให้เราด้วยฉีดให้เราด้วยฉีดให้กูด้วย ฉีดให้กู
อุ้ยโดนกูอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นบาร์บี้ตอนที่มันเป็น glitter ขาย
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
ไม่หอม มันเหมือนแค่แบบเป็น glitter หรือเปล่า
ไม่เขาแบบใส่ชุดเกาะอกแล้วเขาจะฉีดอย่างเงี้ยให้มันดูเลื่อมๆอ่ะ
อืม
ในช่วงลองลิฟต์นะคะแล้วเพื่อนเราก็โดนยุงกัด
ไปดู for YouTube ให้หน่อยดู
เฮ้ยอีดิว
บาทบอกกูอยากได้อย่างเงี้ย contour ใหญ่ๆ
เฮียใหญ่มาก
อืมแต่มันแพงมากเลยนะ ของอะไรอ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สวยนะ
ขอดูสิ่งนี้ขอดูสิ่งนี้
อยากดูอันนี้
ไม่กูอยากดูอันนี้
ไม่คือ ดูดีให้กูหน่อยกูถือกล้องอยู่
โอ
มึงสวยไห้ม ไม่สวย
อุ้ยสวยนะเอ้า
สีไม่สวย
ไอดิว
ไอ้ดิวดูในเรื่องหัวใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้หน้าพวกแต่งแบบผีเสื้อ
อืม
โอ้โหสีชัดมาก
เฮ้ยนี่หูใหญ่มากอะแดปอะดัปเตอร์อะแดปเตอร์อะดัปเตอร์
อืม
ใช่ ชื่ออะไร อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์
อุ้ยเหี้ยกูชอบกูอยากแต่งเป็นแบบ
ดอปเปอร์
อยากแต่งเป็นผีเสื้อเลยอ่ะ
ไม่ใช่ เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าใช้กว่าอีกที่คนของมันแพง
ปิดเก็บ
หน้าเหมือนเพื่อนที่มอกู
ไม่มีหรอวะ ฮะจูลี่ยูไม่มีหรอไม่แต่ไม่ก็มึง
ไปถามเลยเขาอยู่ตรงได้ติมแดกแล้วหนึ่ง
อยากไปดูตรงนู้นน่ะ ไปดูเสื้อผ้ากันค่ะ
ดูคนวี่คือคนวี่จบ
กูอยากดูเสื้อผ้า
ไป
ค่อยเดินลงมาดูก็ได้เพราะมึงดูแม็ก
โอเค
ไม่
อันนี้เหมือนงานทอดผ้าป่าเลย
ช่องกูแต่มีแต่หน้าเพื่อน
อ่าเรามาญี่ปุ่นนะคะแต่เหมือนงานทอดผ้าป่ามากเลยดู มันคืองานอะไรอะมันมันมีสีสีเต็มไปหมด แอล จี บี ที คิว เหรอ
ล้านนาสี่ภาค
อ๋อ
ให้กูพูดมั่วมึงก็อย่าเชื่อเยอะ ไม่เข้าไปคอนวีก็คือไปคอนวีก็มึงบอกว่าไปคอน
ไม่ไม่ไปดูเครื่องสำอางก่อน ไม่อยากอยากไปดูตุ๊กตาไง
มึงกลิ่นตัวแรงมากไอ้เพื่อนคนเนี้ย
เขาเข้าตูดด้วยอ่ะ
นี่อะไรนี้
เหม็นสัตว์ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เหมือนกลิ่นอันนี้เลยอ่ะ
ไอ้ดิว
มึงคนเดิม
กลิ่นน้ำหอมที่ดมมันยังกลิ่นมันมีกลิ่นนึงกลิ่นแบบเนี้ยเปรี้ยวๆ
กูว่าไม่ใช่แล้วเขาเป็นแฟนแล้ว
ใช่ไอ้ดิวไม่ต้องเสือกหันไป
มึงทำไมอยากรู้จังเลยคือคนนี้เนี่ย
ใส่กางเกงช้าเด่นตัวห้าอีกนะ
เสลด
ไปไปไหน
ไปคอนวีกันค่ะ
ไปคอนวี่
ถึงแล้ว
เขาเอาวางที่ตรงนี้
วางไอติมในสัตว์เร็ว
ห้องเข้ามาก่อนเลยเดี๋ยวกูรอนี่
โอเค
ผมไปดู
อะไร วาง
อันนี้กูมีตัวนี้กูซื้อมาแล้ว ลองไหม
ไม่ร้องไม่เป็นอะไรค่ะ ไม่เป็นไร
เลือกรีบให้หน่อย
หนักเลยเฮียไป
ไปกันต่อ
ใครที่บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะคะดู ดูดูดูซื้ออะไรมาวันนี้
ลองชน
นี่ ขอนิยามคำว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ค่ะ
อ้าวกูเป็นนางงาม
ทั้งสอง
งานซื้อความสุขได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีผู้ชายเราสามารถไปบาร์โฮสได้
ไม่มึงพูดแบบเมื่อกี้สิก่อนที่กูจะถ่ายคลิปอะ
ร้องไห้บนรถเบนซ์ยังดีกว่าร้องไห้บนรถเมล์นะคะทุกคน
ได้เดี๋ยวกูไปใส่เอฟเฟกต์ให้
สมมติเรา สมมติเรามีเงินใช่ไหมพอเรามีเงินใช่ไหมใช่ไหม แล้วเราแบบอยากกินทุเรียนเราก็กินได้แต่ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่ได้กินทุเรียนเราก็จะเสียใจ
เกียร์
ชี้ทำไม
แวะ
มึงเขาบอกถ้าชี้จะเป็นอันนี้นิ้วจะปุด
นี่ไม่กูกูจกตูดแล้วไป Victoria's Secret
เห็นไหมถ้าเรามีเงินอ่ะกางเกงในเราก็สามารถเลือกคุณภาพสี่ห้าร้อยได้แต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ซื้อสิบบาทเหมือนที่เราใส่อยู่ตอนนี้ ดูกางเกงใน กางเกงในก็เป็นของฉันแล้ว
เข้าไปดูเลยได้ปะ
ชีวิต มึงเขาจะให้เราเข้าไหมเนี่ย ถ้าแต่งตัวแบบไม่มีตังค์
<laughs>
มันมีมันมี
อีดิวมันไปแล้วเนี่ย
แล้วก็ไม่รอเพื่อน
โอ้ เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย
ชอบทำแบบนี้กดดันแล้วเว้ย แล้วก็กดดันมันกลับคือมันกลับรถกลับบ้าน
ไม่เราต้องรถกลับบ้านเองเพราะว่าเรามากับมัน
ช่างมัน
จะดูเหรอจะดูใช่ไหมปึ้งว้ามาที่โลตัสแล้วนะครับ
ฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่รู้
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคย หน้ากระเทยหน้าอวด
อุ้ย ชาบู
มึงสีอ้วนมึงสีหาอ้วน
นางเอกหนาอ้วน อยากกินชานม ช่วยอะไรให้รอด เป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรนะ
ไม่แล้วเขาเลือกทางถูกคน
มันช่วยคนให้รอดอะไรไม่รู้แต่มันแบบเข้าลัทธิอะ
กะทิอีกแล้วอ่ะน่ากลัว
พระคัมภีร์อะไรสักอย่างนี่แหละ
เราดูเป็นคนแบบใสๆหรือเปล่า
มึงคิดดูนะถ้าสมมติว่าเราอะได้ทำงานรายวันอะวันละห้าร้อยอะไรเงี้ย
กูจะกินมาม่าวันละกระป๋องพอ
หมด
ใส่ไส้กรอกด้วยชิ้นหนึ่ง
เราตั้งสายกีตาร์อยู่นี่ให้น้องเนี่ย
มึงมีคนสวัสดีมึงด้วยไอ้ดู
ไอ้มึงอย่าเล่นอะไรแบบนี้นะไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
มันเป็นของเก่าของเขา
เออค่ะ
มึงไปกราบ
มึงป้า
มึงยังไม่มีความรู้สึกอีก
ออกไปอย่าไปกราบเขา
ฮะ เจ็บไหม เราขอโทษ
โอ้ย
มึง วิธีคิดแบบคนราชการ
รุนแรง
หยุดจับกระเป๋า
อันนี้รู้สิบเปอร์เซ็นต์
ไหนอยากดูหนังสือมึงก็ไปดูดิกูขอกลับบ้าน
ปลอดภัยมากๆแต่ยูควรจือไว้
มันดันกูมาด้วย เอ้าไม่ดูหนังสือเหรอ มึง
ดูหนังหน้ามึงอะ
มึงดูนี่ก่อน
ไปเถอะไปกินชานมอ่ะนิว
ไม่ซื้อ
อุ้ย
กินกล้วยทอดไหม เดี๋ยวซื้อให้
ไม่จะกินชานม
ด้วยกันนะ
ซื้อให้เหรอชานม
ไม่จะกินน้ำโค้กไงน้ำโค้ก
เอออยากกินน้ำโค้กอ่ะไปซื้อน้ำโค้กกันดีกว่าเออป่ะ
ไปกินน้ำโค้กถูกอืมไป อร่อยกว่าอีกอร่อยกว่าชานมอีก
ไม่จะทำตรงนั้นเอา
ฟ้าฟ้า
ระวังรถ
โอ๊ย
คือความจริงของทางเทอม
เกาตูดให้หน่อย
ไหนบอกไม่ใช่จับตูดไง อืม เฮ้ยเด็ก
แมว
แมวเหี้ยอะไรหนู ไปค่ะ
เข็นรถเข็นดีหน้าที่พวกมึงอ่ะ
แล้วใครมันทำแบบนี้ไว้
คนจรอ่ะคนจรต้องเข็นเลยกูเร็วๆมึงคนจร
มึงอ่ะคนจร มึงคนจร
ไม่มึงอะไร
มึงอ่ะแล้วคนจร
เอาถ้าสมมติว่ากูคนจรกูมีรถกลับกูไม่ต้องขับมึงไอ้เหี้ยไม่ได้
เอาเอาเอามึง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 ไหนเป็นคนจรมึงไหนเป็นคนจรมึงไหนเป็นคนจรแล้วมึงเป็นเพื่อนกับคนจรทำไม
ก่อน เลี้ยงใหม่
มันไม่ได้ feel
เอา
มึงให้กูทำใหม่ได้ไงมัน
เอาออกให้กูดิคนจรไอ้น้องมาใกล้ๆกูดิ กูไม่มีกุญแจ อีกแล้วกูไม่ได้
ไอเกียร์อยู่ใกล้ไป คัดก่อนนะคะ
สงสัยกูต้องได้พาแกกลับบ้านคนเดียวเลยเนาะ
ฮะ
ถอย
เอาถ้ากูไม่ถอยเอามึงพูดใหม่สิเมื่อกี้มึงจะพาใครกลับบ้านด้วย
สัตว์เราโดนข้อหาซ้อนสามเรายังไทยอยู่เลย
อะไร
อันนี้อร่อย
ชึ่งถึงบ้านดิวแล้ว
ตอนนั้นที่กินกับเราอันนี้อร่อย พูดอย่างนั้น
มาจากไหนกันน่ะ สาวสาว
ไม่ต้องบอก เท่งเลย เอา เอาไปเดียว
แจ้งเอง
อะไร
ประเดี๋ยวหยิบ หยิบไปเป็นเอาดาน้ำโคก น้ำโคก
No
เนี่ยปากมันนั่น
อีเด็กแล้วก็แทง
กินให้หมดก่อน
เดี๋ยวเพื่อ
เดี๋ยวเย็นสมอง
ต้องเปื่อยเลย ต้องเปื่อยเลย เขาถ่ายนั่งอะดิได้หน่อยเป็นนั่งซันของเด็กมอกรุงเทพ
อันนี้เราก็ถ่ายอยู่
ไอดิวบอกไอดิวอยากนี่
เด็กมอกรุงเทพนั่งซัน เอ่อ
เป็นนางเอก
ไอ้กาอ้วน
เราก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูต่อดาอะไรแต่เดี๋ยวกูอะไรอันเดินป่าต้องกูมีว่าโม่ได้ตาม
มีเยอะเลย
จะเสีย
ว่ามึงตามคนเลย กูหนูว่าอยู่ในกองท้าย
เพื่อคิดว่านี่เป็นของไทย
อืมกูไม่ใจเลยว่าเป็นมึง
เฮ้ยหน้าตาให้ โคตรไม่เหี่ยวแมวอ่ะ
ปีหน้าลงประกวดเลย
ปิดคลิปก่อน
เฮ้ย
อะไร
เออ
อะไร
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยว
อะไร
ไอเกียร์ปิดคลิปก่อน เกียร์มา
เฮ้ย
อะไร
เกียร์มาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า
ไว้พบกันใหม่บ๊ายบายค่ะ อะไรอ่ะ